สวัสดีเจ้า ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่วัดภูมินทร์จังหวัดน่านกันนะเจ้า จะพลาดบ่ได้เลยต้องไปชมและถ่ายภาพกระซิบรักที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นแหมหนึ่งไฮไลท์หรือจุดเด่นที่สำคัญ มาเยือนปูม่านย่าม่าน โดยกำว่าม่านจะหมายถึงพม่า เป็นภาพชายหนุ่มกับหญิงสาวกำลังทำท่ากระซิบกัน จนเป็นที่มาของกำว่า กระซิบรักบรรลือโลก เล่ากันว่า ณ เมืองน่านมีหญิงสาวชาวบ้านผู้หนึ่ง รูปงาม สืบสายเลือดจากตระกูลที่มีฐานะดี ครอบครัวต้องการให้แต่งงานกับชายที่เหมาะสม มีเกียรติ และฐานะมั่นคง แต่หญิงสาวกลับมีความฮักอยู่กับชายหนุ่มธรรมดา ผู้ที่มีฐานะต่ำกว่า เขาเป็นเพียงหนุ่มชาวบ้านที่ซื่อสัตย์ อ่อนโยน และรักมั่นต่อเธออย่างจริงใจ ความฮักครั้งนี้จึงต้องถูกปิดบัง ตึงกู้มักนัดพบกันที่วัดภูมินทร์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ความสงบแก่จิตใจ และที่นั่นเองเกิดฉากในตำนาน ในค่ำคืนก่อน หญิงสาวจะถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่ครอบครัวเลือกให้ เธอได้มาพบกับคนฮักเป็นเตื้อสุดท้าย ชายหนุ่มเอียงตัวเข้าใกล้ หัวใจสั่นไหว เต็มไปด้วยความอาลัย เขาโน้มตัวมากระซิบข้างหูของหญิงสาว ถ้อยคำที่พูดนั้นบ่มีใครรู้แน่ชัดว่าคือคำว่าอะหยัง อาจเป็นคำสัญญา คำลา หรืออาจเป็นคำบอกฮักที่เก็บกดมานาน หญิงสาวเพียงยิ้มสายตาอ่อนโยน ทอดมองกลับไป เผยความรู้สึกผูกพันที่แม้คำอู้บ่อาจจะถ่ายทอดได้ตึงหมด แต่สายตานั้นก็แทนถ้อยคำพันคำ หมื่นคำ สุดท้าย ความฮักของตึงกู้ก็จบลงด้วยความเศร้า และภาพเหตุการณ์นี้ถูกช่างเขียนที่มีชื่อว่า หนานบัวผัน ถ่ายทอดออกมาเป็นจิตรกรรมบนฝาผนัง จนกลายเป็นตำนาน พายกระซิบฮัก ที่เล่าขานสืบมา ตรงนี้นะเจ้า ทุกคนลองสังเกตภาพกระซิบฮักของปู่ม่านย่าม่าน บางสิ่งที่บ่สามารถพูดออกเป็นคำ แต่ซ่อนอยู่ภายในสายตาและหัวใจ น้องใคร่ฮื้อกู้คนลองฟังถ้อยคำตี้เล่าฮักแท้ของเขาผ่านกลอนกั๋นเน้อเจ้า คำฮักน้องกูปี้ จักเอาไว้ในน้ำก็กั๋วหนาว จักเอาไว้พื้นอากาศก๋างหาวก็กั๋วหมอกเหมยชอนดาวลงมาขะลุม จักเอาไปใส่ในวังคั่วคุ้มก็กั๋วเจ้าบ่ใส่แล้วลู่เอาไป ก็เลยเอาไว้ในอกในใจ๋ ตั๋วจายปี้นี่ จักหื้อมันไห้อะฮิอะฮี ยามปี้นอนสะดุ้งตื่นเววา และนี่นะเจ้า คือเสน่ห์ของฮักปูม่านย่าม่าน แม้บ่ได้เอ่ยออกมาเป๋นคำ แต่ยังดังก้องอยู่ในสายทุกสายต๋าและทุกหัวใจ๋ตี้มาเยือนวัดภูมินทร์ ฮะ ฮื้อกู้คนเก็บความรู้สึกนี้ไว้ และปล่อยฮื้อความงดงามของตำนานพรายกระซิบฮักอยู่กับเฮาตลอดไปนะเจ้า เรื่องราวความฮักของปูม่านย่าม่านหรือพรายกระซิบฮัก ก็ได้จบลงไปแล้วนะเจ้า สำหรับวันนี้ข้าเจ้าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า